ทุกเรื่องราวของคุณ อาจเป็นเรื่องหลอนของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาหลอนกันไหม ก่อนรับชมรับฟัง ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่น ต้องขอสวัสดี และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 15 ของทีมงานแล้ว ท่านผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากจะให้ทีมงาน หยิบยกเรื่องไหนมาเล่า ก็แนะนำกันเข้ามาได้ และทีมงานมาหลอนกันมั้ย ก็จะนำเรื่องนั้น ไปปรับปรุง และพัฒนากันต่อไป สำหรับ เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของ พี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง ที่ต้องวิ่งรับส่งผู้โดยสารตอนกลางคืน และ ได้เจอกับเหตุการณ์หลอนๆ เรื่องราว จะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปหลอนกันได้เลยครับ วินมอเตอร์ไซค์ เจอผี พี่ต๋อง วินมอเตอร์ไซค์วัย 45 วิ่งอยู่ที่ปากซอยแห่งหนึ่ง แถวแถวคลอง 12 วันนี้ โชคไม่ค่อยดีนัก เพิ่งจะวิ่งได้2รอบ ก็เจอฝนที่เทกระหน่ำลงมา ร่วมจะครึ่งชั่วโมงแล้ว พี่ต๋อง กำลังนั่งหลบฝนอยู่ในศาลารอรถ ประจำทาง ข้างๆริมทาง เป็นศาลาไม้เก่า แทบจะเรียกได้ว่าเป็นศาลาร้างเลยก็ได้ เพราะจริงๆก็แทบจะไม่มีใครมายืนรอรถที่ศาลานี้อยู่แล้ว เสียงของสายลมพัดหวิว แทรกมากับเม็ดฝนที่ยังตกไม่หยุด จนทำให้ค่ำคืนนี้ เหมือนไม่ใช่คืนธรรมดา มันหนาวเยือกผิดฤดูกาล พี่ต๋องนั่งตัวสั่น รอให้ฝนซาสักที ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง เม็ดฝนเริ่มเล็กลง จนสุดท้าย ฝนซาเป็นเม็ดฝอยๆเบาๆพี่ต๋อง เตรียมตัวที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เพราะคิดว่า คืนนี้ คงไม่ได้ลูกค้าแล้ว พี่ต๋องนั่งคล่อมรถมอเตอร์ไซค์เตรียมที่จะบิดลูกกุญแจ เสียงฝีเท้าใครบางคน วิ่งเหยียบน้ำที่เจิ่งนองอยู่เต็มพื้นมาจากทางด้านหลัง พี่คะ พี่คะ ไปวัดท้ายซอยไหมคะพี่ พี่ต๋องหันหลังกลับไปมองตามเสียงที่มาจากข้างหลัง พร้อมความงงงวย ว่าจู่ๆมีคนมาอยู่แถวนี้ได้ยังไง แถมยังอยู่ใกล้ตัวเขามาก จนเรียกว่าแทบจะออกมาจากศาลาเดียวกันเลยทีเดียว สิ้นคำถามของหญิงสาวลึกลับ พี่ต๋องพยายามมองไปที่ตัวเธอ เธอใส่เสื้อคลุมยาวสีดำ ผมยาวที่เปียกแฉะจนปิดใบหน้า ผิวตัวซีดเหมือนคนไร้เลือด เสียงเธอเบาและแหบต่ำเหมือนคนหมดแรง พี่ต๋องกลืนน้ำลายไปหนึ่งเอื้อก แล้วกลั้นใจ รับก็รับวะ พี่ต๋องคิดในใจ ขึ้นเลยน้อง หญิงสาวยื่นเงินให้100 บาท แล้วบอกว่าไม่ต้องทอนนะพี่ พี่ต๋องสตาร์ทรถออกเดินทาง เขาขับฝ่าความมืด ถนนที่เปียกแฉะ เป็นทางตรงยาวๆ ไฟทางที่ติดติดดับดับๆ ตลอดสองข้างทาง มีต้นไม้ใหญ่ที่ตอนกลางคืน มองยังไงก็ดูบรรยากาศวังเวงสุดๆ ผ่านไป10 นาที พี่ต๋องถาม วัดอีกไกลไหมน้อง เสียงกระซิบของหญิงสาว ตอบกลับด้วยเสียงชวนผวา ขับต่อไปสิพี่ ยังไม่ถึงเลย พี่ต๋องเริ่มแปลกใจว่าเมื่อไหร่จะถึงวัด จึงชะลอรถเพื่อหันกลับมาถามเส้นทางให้ละเอียดอีกครั้ง และทันใดนั้นเอง พี่ต๋องก็ต้องตกใจสุดขีด มือแทบจะกำเบรกสุดตัว เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า หญิงสาวที่นั่งซ้อนตัวติดกับพี่ต๋อง กลายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีหน้า เนื้อหนังตามตัวเปื่อยยุ่ย ดวงตาที่กลวงโบจนดำสนิท เธอนั่งยิ้มปากกว้าง แก้มฉีกไปถึงรูหู เธอกรีดร้องสุดเสียงออกมา จนเสียงดังลั่นไปทั้งถนน ไปส่งฉันให้ถึงวัดนะ ไม่งั้นฉันจะไม่ลงจากรถนี้ พี่ต๋องหน้าซีดตัวสั่นมากกว่าตอนที่เจอฝนตกอีก หัวใจของเขาตอนนี้เต้นรัวจะวิ่งก็ก้าวขาไม่ออก ขาสั่นตลอดเวลา คิดในใจ ผีแน่ๆแต่แค่ไม่กล้าพูดออกไป อีกแป๊บเดียวนะครับน้อง ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงแล้ว พี่ต๋องพูดแบบติดติดขัดขัดๆมือก็รีบบิดไป อยากให้ถึงให้เร็วที่สุด พี่ต๋องคิดในใจ ไปก็ไปวะ จะได้เสร็จเสร็จจบจบไป ตลอดทางพี่ต๋องคิดว่าต่อไปนี้จะไม่วิ่งงานตอนกลางคืนอีกแล้ว จะไปวิ่งกลางวันอย่างเดียวก็พอ ขณะที่พี่ต๋องกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะว่ามือที่สากๆจนมองเห็นกระดูก จับมาที่ไหล่ของพี่ต๋อง จอดตรงนี้แหละพี่ ถึงวัดแล้ว พี่ต๋องรีบเบรก แล้วเงยหน้ามอง เอ้า มาถึงวัดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย พี่ต๋องรีบขับ ผสมกับความกลัว จนตอนนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงป่าช้าฝังศพหลังวัดอย่างไม่รู้ตัว ขอบคุณนะพี่ แล้วอย่าลืมทำบุญให้ฉันด้วยนะ สิ้นคำพูด หญิงสาวก็เดินลงรถ แล้วหายไปในความมืดต่อหน้าต่อตาพี่ต๋อง พี่ต๋องรีบตั้งสติ แล้วรีบขี่รถคู่ใจกลับบ้าน แบบไม่หันกลับมามองข้างหลังอีกเลย ช่วงสาย พี่ต๋องขี่รถกลับมาที่วัดอีกครั้ง พร้อมกับชุดสังฆทาน อาหารคาวหวาน เพื่อจะมาทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของหญิงสาว พี่ต๋องไม่โกรธวิญญาณของหญิงสาว เพราะคิดว่าคงเป็นผีไร้ญาติมาขอส่วนบุญส่วนกุศล แต่ว่าพี่ต๋องก็ยังกลัว ไม่กล้าที่จะกลับไปขับรถตอนกลางคืนอีกเลย เรื่องราวก็จบลง สำหรับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์คนไหน มีเรื่องเล่าหลอนๆ ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ